คือสุดท้ายสัญญาต้องเปิดนะ คือฟังที่คุณนี่คุยเล่นๆก่อนนะ ข้อตกลงเงื่อนไขข้อตกลงก่อนทำสัญญา ก็ต้องเอา term sheet มาเปิดว่า เหตุผลกลใดเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือ บริษัทเหล่านี้ที่ทำธุรกิจทำสัญญากับเราเนี่ย เขาเป็นบริษัทระดับโลกครับ ซึ่งเขามีหลักธรรมาภิบาลหลักความโปร่งใสภายใต้กฎหมายการต่อต้านการคอร์รัปชันของประเทศเขากำกับอยู่แล้ว ดังนั้นการเปิดเผยสัญญาจริงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำได้แต่เป็นเรื่องที่พึงกระทำด้วย ถูกไหม งั้นตามหลักเลยมันคุณข้ออ้างของคุณฟังไม่ขึ้นคุณอย่าเอา พฤติกรรม ของรัฐบาลนี้มาใช้กับพฤติกรรมที่ พฤติกรรมกับโลกซีวิไลซ์อะคุณอย่ามาอย่างนี้สิ จริงไหมอย่างกรณีโตโยต้าอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วนี่จริงไหมนั้นกรณีที่งุบงิบอะไรเขารับไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ป่ะมันมีกรณีฟ้องร้องกันเรื่องที่คุณไปทำธุรกิจในต่างประเทศแล้วคุณไปติดสินบนคอร์รัปชันคุณไม่โปร่งใสเนี่ยมันผิดกฎหมายเขาด้วยนะถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยภายใต้บังคับกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับความโปร่งใสแล้วก็การต่อต้านการคอร์รัปชันเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาการเปิดเผยสัญญาความโปร่งใสเขาต้องทำอยู่แล้ว แต่อย่างไรถ้ามีเหตุที่ทำไม่ได้มันต้องระบุเอาไว้ใน binding term sheet
เอาสัมภาษณ์
ก่อนที่จะเซ็นเนี่ย
เกรดสัมภาษณ์เลยก็ได้ปะ
ก่อนที่จะเซ็นสัญญา
ไปเราช่องสามก่อน
ก็เดี๋ยวมันไอ้นี่แล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าช่องสามเขามาเราของเราปะ เออไม่รู้
ก่อนที่จะเซ็นสัญญา
เอาเลยไหม
เออเพราะเวลามัน10 โมง
เอาไงดีฮะนั่งหรือยืนยืนฮะ
นั่งนั่งนั่งนะ
เออ
นั่งนะเอาไม้วาง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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  ฝากด้วยนะครับเอิร์ธ เอิร์ธฮะ นะครับ
บังเหรอ
จะนั่งหรือยืน
ครับ
แฟดมันขยันนะ แฟดมันขยันนะ
เอาครับ
เด็กผู้สมัครงานแล้วนะเมื่อกี้
อะ
ผู้สมัครงานกับพี่แล้วนะเมื่อกี้
เอาจริงเหรอ
มันบอกคุณสมบัติผมมีพียู
อ๋อทีวียู
พาไปด้วย
ไอทีวีออฟฟิศ
ถ่ายไม่เท่าไหร่ผมมีอุปกรณ์
ครับ ได้เลยไหมฮะ
เชิญครับ
ครับก็สั้นๆนะครับก่อนที่จะเปิดให้ถามคำถามนะคือวันนี้นะครับผมมาที่สถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับเพื่อ ทำหนังสือนะครับทวงถามนะครับสัญญาแล้วก็เงื่อนไขผูกพันข้อบังคับทั้งหมดข้อตกลงทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อ วัคซีน AstraZeneca ที่รัฐบาลไทยทำไว้กับทุกๆองค์กรไม่ว่าองค์กรใดก็ตามนะครับ ก็ยังยืนยันนะครับว่าเงินที่ใช้จัดซื้อวัคซีนเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับ และ ที่ต้องถามและขอเพิ่มด้วยก็คือว่าเป็นสัญญาและเงื่อนไขทั้งหมดนะครับข้อผูกพันข้อตกลงทั้งหมดในการจัดซื้อวัคซีน Sinovac ด้วย นะครับคือของเดิมก็มาตามของใหม่ก็ขอ Sinovac เพิ่ม คือเหตุผลอย่างนี้ครับ หนึ่งคือเรื่องของระยะเวลา นะครับถ้านับตั้งแต่วันที่24 มกราคมนะครับที่ผมทำหนังสือถึง ท่านปลัดนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ไปที่สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีนะครับขอไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงวันที่24 มกราคมนะฮะ คือวันนี้เนี่ยมันเป็นเวลาที่นานกว่า160 วันแล้ว นะครับ นะแล้วก็ท่านนับตั้งแต่วันที่ สถาบันวัคซีนแห่งชาติตอบหนังสือมาว่าอยู่ระหว่างนะครับการ หารือกับบริษัทเอกชนในการเปิดเผยสัญญาเนี่ยนะครับ ก็ ล่วงเลยมากว่า55 วันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับกรณีที่สหภาพยุโรปหรือ EU ที่เปิดเผยสัญญา AstraZeneca ก็เปิดเผยเลยและไม่ได้เปิดเผยเฉพาะประชากรในสหภาพยุโรปเท่านั้นนะครับคือเปิดเผยให้กับประชาชนทั้งโลกคือณวันนี้นะครับไม่ว่าคุณหรือผมหรือใครก็สามารถดาวน์โหลดสัญญา ที่ AstraZeneca ทำไว้กับสหภาพยุโรปได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมยังยืนยันครับว่า บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัท ระดับโลกนะครับเป็นบริษัทที่เวลาทำสัญญา ในต่างประเทศ นะเขาจะมีหลักการธรรมาภิบาลนะครับมีหลักความโปร่งใสนะครับและอยู่ใต้บังคับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการคอร์รัปชันและความโปร่งใสดังนั้นการเปิดเผยสัญญาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้นะแต่เป็นเรื่องที่พึงกระทำก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดทำไมรัฐบาลไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับถึงพยายามที่จะปิดบังอำพรางประชาชนอยู่ล่ำไปแบบนี้นะครับคือถ้ามั่นใจในความซื่อสัตย์สุจริตในการจัดซื้อวัคซีนที่เอาภาษีของประชาชนไปใช้ไปซื้อเนี่ยก็ต้องเปิดครับ และเหตุสำคัญที่ต้องเปิดอีกก็คือว่า พวกเราคง ได้อ่านข่าวว่า AstraZeneca Thailand เนี่ยนะครับจะส่งมอบวัคซีนให้เราเนี่ยนะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะได้แค่ 5-6 ล้านโดสเท่านั้นนะครับ จากข่าวนะครับก็บอกว่าจะกันกำลังการผลิตไว้1 ใน 3 ซึ่งผมก็ย้ำตรงนี้ว่า ทางรัฐบาลคิดว่าประชาชนคนไทย ไม่ทันในเรื่องคณิตศาสตร์หรือไงครับในเมื่อกำลังการผลิต180ล้านโดสต่อปี หาร12เดือนก็คือเดือนละ15ล้านโดส1ใน3ก็คือแค่5ล้านโดส แล้วแผนการส่งมอบแผนการจัดหาวัคซีนที่รัฐบาลประกาศให้ประชาชนทราบเป็นการสาธารณะว่า ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนเดือนละ10ล้านโดสนะครับและเดือนธันวาคมอีก5ล้านโดส รวมกับเดือนมิถุนายน6ล้านโดสโดยประมาณจะรวมกัน61ล้านโดส ก็แสดงว่า ไม่ได้เป็นไปตามแผนการส่งมอบไม่ได้เป็นไปตามสัญญาใช่หรือไม่ จริงๆเนี่ย6,333,000 โดสที่ต้องส่งมอบในเดือน มิถุนายนก็ปรากฏว่า AstraZeneca Thailand ส่งมอบได้เพียง 5,300,000 กว่าโดส ซึ่งขาดไปเกือบ1ล้านโดส1ล้านโดสนี่อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ ไม่สำคัญนะครับ1ล้านโดสเนี่ยนะครับเกือบ1ล้านโดสเนี่ยคือหมายถึงชีวิตของ ประชาชนคนไทยเนี่ย1ล้านคนนะ แล้วการฉีดไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ฮะศักยภาพของโรงพยาบาลและคุณหมอเราฉีดได้วันหนึ่ง 300,000 400,000 โดสอยู่แล้ว1ล้านโดสถ้าส่งมาเนี่ย3วัน4วันฉีดหมดครับ และสถานการณ์วันนี้ผมยืนยันว่ามันรุนแรงขนาดไหนผมเปรียบเทียบอย่างนี้ก็แล้วกัน วันนี้ มีผู้ติดเชื้อ 9,200 กว่าคนนะครับ นะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต70กว่ารายอีกแล้วนะฮะ ความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับความสำคัญมันอยู่ที่ว่า จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นมันมากกว่าจำนวนคนที่หายป่วยกลับบ้านณวันนี้มากกว่าถึง 5,000 คนแล้ว และถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ รัฐบาลต้องหากระทรวงสาธารณสุขหรือรัฐบาลต้องหาเตียงเพิ่มขึ้นวันละ 5,000 จะทำได้ยังไงฮะ ถ้ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ยังไม่เปลี่ยนวิธีคิด นะและวัคซีนเรามาดูเปรียบเทียบกับประเทศอังกฤษครับ ที่ณวันนี้เราอย่าไปเพ่งเล็งอย่างเดียวว่าเขาติดวันละ 30,000 แต่เขาตรวจวันละเป็นล้านฮะ และวันนี้เขาเสียชีวิตหลักสิบฮะ เท่านั้นหลักสิบเป็น ไม่ถึง50รายอ่ะ เพราะอะไรฮะเพราะเขาฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิผลต่อ การสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัส นะโดยเฉพาะเชื้อไวรัสที่เราเผชิญอยู่นี่คือเชื้อไวรัสกลายพันธุ์แล้วก็มีงานวิจัยว่า สำหรับสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย AstraZeneca เข็มเดียวก็อาจจะมีประสิทธิผลไม่มากนักถ้าจะให้ดีต้อง2เข็ม และอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลยังปล่อยให้ AstraZeneca Thailand ส่งมอบได้แค่5ล้านโดสทั้งที่เงื่อนไขแผนการส่งมอบอยู่ที่10ล้านโดสโดยที่นอนคดไม่รู้นั่งคูไม่เห็นได้อย่างไรฮะ สภาเภสัชกรรมก็ออกหนังสือแถลงการเพื่อให้ ทางรัฐบาลเนี่ยบังคับนะครับ เพื่อ ลดการส่งออกของ AstraZeneca Thailand ลงโดยให้เอา วัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยให้มาให้กับประชาชนคนไทยก่อน และที่ผมต้องย้ำก็คือว่า มันมีหนังสือจากคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ทำถึงท่านนายกรัฐมนตรี นะครับโดยระบุเนื้อหาไว้ชัดเจนว่า เหตุที่ต้องสนับสนุนสยามไบโอไซเอนซ์เป็นเงิน600ล้านบาท600ล้านบาทไม่ใช่เงินของพลเอกประยุทธ์ครับแต่เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนโดยมีเงื่อนไขที่จะเพิ่มศักยภาพในการผลิตวัคซีนชนิด viral vector ให้กับสยามไบโอไซเอนซ์ โดย AstraZeneca Thailand จะจำหน่ายนะครับหรือส่งมอบให้กับรัฐบาลไทยในจำนวนตามที่ต้องการก่อนและที่เหลือเนี่ยโดยสาระมันคือที่เหลือเนี่ยถึงจะส่งออกไปยังภูมิภาคนี้ได้ และตอนนี้วันนี้เราต้องการเดือนละ10ล้านฮะอยู่ดีๆพลเอกประยุทธ์ปล่อยให้ AstraZeneca Thailand ส่งแค่5ล้านโดยที่ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย โดยที่ประชาชนคนไทยทุกวันนี้เป็นไงฮะ ต้องถูกลอยแพเลื่อนฉีดไม่รู้ว่าจะฉีดเมื่อไหร่ นะครับ เมื่อวานถ้าฟังสสหลายท่านพูดนะทั้งฝากฝั่งรัฐบาลและฝากฝั่งรัฐฝ่ายค้านก็ดีนะก็พูดถึงการลอยแพประชาชนและเลื่อนฉีดโดยที่ไม่รู้กำหนดนะมีหลายท่านก็พูดถึงอยู่นะ แล้วอย่างนี้เราจะปล่อยให้เขาส่งออกเหรอฮะโดยที่ส่งมาให้เราแค่5ล้าน ประชาชนก็เกิดข้อสงสัยครับว่าไอ้ประโยคที่ว่าจะต้องส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยก่อนที่เหลือจึงจะส่งออกได้เนี่ย มันถูกระบุเอาไว้ในสัญญาหรือไม่ และที่สำคัญครับวัคซีน Sinovac ที่รัฐบาลยืนกรานและไงดึงดันก็จะซื้อทั้งที่ ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับก็ได้เน้นย้ำนะฮะว่าให้จัดซื้อวัคซีนที่มีประสิทธิผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อกลายพันธุ์นะครับแต่ที่พูดตรงๆเลยนะครับและพูดคำว่าวัคซีน mRNA เลยนะฮะ ก่อนหน้านั้นก็มีสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยและล่าสุดก็แพทยสภา นะฮะ ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลว่าควรจะเร่งจัดซื้อวัคซีนชนิด mRNA แต่รัฐบาลก็ยังจะดึงดันนะครับแล้วก็เหมือนจะพยายามนะครับนะฮะ ให้เหตุผลต่างๆนานาเพื่อจะจัดซื้อวัคซีน Sinovac ให้ได้ทั้งที่มีงานวิจัยอย่างเป็นระบบนะฮะ ที่ยืนยันว่าวัคซีน mRNA นั้นมีประสิทธิภาพและยังไม่มีงานวิจัยที่เป็นระบบ นะที่มีการตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่บ่งชี้ได้ชัดเจนว่าวัคซีนเชื้อตายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Sinovac มีผลในการสร้างภูมิคุ้มกันต่อ เชื้อกลายพันธุ์โดยเฉพาะเชื้อสายพันธุ์เดลต้า แม้ว่าในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาจะมีการตีพิมพ์ใน New England Journal of Medicine แล้ว แต่ก็เป็นงานวิจัยที่ระบุถึงประสิทธิผลของวัคซีน Sinovac ในช่วงที่สายพันธุ์เดลต้ายังไม่ระบาดที่ประเทศชิลี นะฮะ ดังนั้นผมจึงยืนยันครับว่า รัฐบาลจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีคิด หากรัฐบาลยืนยันว่าต้องใช้ Sinovac เป็นการเฉพาะหน้าเพราะเป็นความบกพร่องในการจัดหาวัคซีนให้กับประชาชน ก็ต้องประกาศให้ชัด ว่าเมื่อมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อการป้องกันโรค ประชาชนที่รับ Sinovac ไปพลางก่อน จะได้รับวัคซีนกระตุ้น ภูมิเข็มที่ 3 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ระหว่างนี้รัฐบาลบกพร่องแต่ให้ฉีดวัคซีน Sinovac ไปก่อนก็จะคลายความกังวลและสร้างความสบายใจให้กับประชาชนคนไทยได้ แต่ณวันนี้ไม่มีหลักประกันใดๆไงครับ ดังนั้นผมจึงเรียกร้องในส่วนนี้ด้วยให้รัฐบาลกลับไปทบทวน ใช่ครับแพทยสภาก็ได้เน้นย้ำว่า เมื่อมีวัคซีนอะไรก็ตามตอนนี้ควรจะฉีดไปก่อนเพื่อป้องกัน แต่รัฐบาลต้องให้การยืนยันด้วยว่าเมื่อมีวัคซีนที่มีประสิทธิผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อกลายพันธุ์แล้วการฉีดเสริมภูมิเป็นเข็มที่3ประชาชนต้องได้รับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ท้ายที่สุดครับ จากการจัดซื้อวัคซีน Sinovac เนี่ยนะครับผมคิดว่าสื่อมวลชนและประชาชนทราบอยู่แล้วนะครับ นะถ้าไม่นับมติครม.เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีมติครม.ที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อ Sinovac แค่ 2 มติเท่านั้นคือในวันที่ 5 มกราคมแล้วก็วันที่ 27 เมษายน 2564 นะซึ่งถ้าเราคำนวณราคาของวัคซีน Sinovac เนี่ยน่าตกใจมากนะครับ จาก มติครม.วันที่ 27 เมษายนเนี่ยคำนวณได้นะครับโดยที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ อยู่ที่ 512 บาท 50 สตางค์ แล้วก็อยู่ที่ ถ้าเป็นมติวันที่ 6 กรกฎาคมอยู่ที่โดสละ560 560 68 สตางค์คือโดสหนึ่ง500 กว่าบาทเกือบ600 บาท นี่ฮะจึงทำให้ประชาชนสงสัยอย่างมากครับว่า สาเหตุที่ไม่ยอมเปิดเผย วงเงินงบประมาณหรือราคาของวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดสและโมเดอร์นา เป็นเพราะว่าเป็นไปได้หรือไม่ ที่ราคาของวัคซีนไฟเซอร์ที่มีงานวิจัยยืนยันว่ามีประสิทธิผลในการรับมือกับเชื้อกลายพันธุ์สูงกว่า อาจจะมีราคา ถูกกว่าวัคซีน Sinovac หรือมีราคาที่ไม่แตกต่างกันมากนักประกอบกับ CEO ของไฟเซอร์เคยให้ข่าวไว้ว่า สำหรับประเทศที่มีรายได้ปานกลางหรือมีรายได้ไม่สูงนักก็จะมีส่วนลดให้ ดังนั้นไฟเซอร์ ที่รัฐบาลไทยซื้อ 20 ล้านโดสอาจ จะไม่ใช่ 600 บาทเศษก็ได้ และถ้าถูกกว่านั้นและถูกกว่า 560 ถูกกว่า 552 542 บาท 50 สตางค์ ประชาชนก็เกิดความไม่สบายใจว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่จัดซื้อวัคซีนที่มีประสิทธิผลต่อการป้องกันโรคที่สูงกว่ามาให้กับประชาชน นะฮะในทำนองเดียวกันตามที่ผมได้นำเรียนประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนไปแล้วว่าในขณะที่อินโดนีเซีย นะครับจัดซื้อ เพียงได้ในราคา โดสละ 200,000 รูเปียะซึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณ 444 บาทจริงอยู่ครับมีข้อสันนิษฐานว่าเพราะเขาอาจจะสั่งซื้อเยอะกว่าประเทศไทยก็เปิดเผยสัญญามาครับว่าสั่งซื้อมากกว่าขนาดไหนล่ะถึงได้ราคานั้นที่ถูกกว่าเกือบ100 บาท ที่รัฐบาลไทยซื้อทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ผมยืนยันครับว่าถ้าเกิดไม่มีการเปิดเผยเงื่อนไขการจัดซื้อวัคซีน Sinovac อย่างชัดเจนแต่เดิมประชาชนพอจะอนุโลมได้เพราะคิดว่าเป็นการจัดซื้อวัคซีนมาแก้ขัดชั่วคราวแต่ตอนนี้ Sinovac กำลังจะกลายเป็นวัคซีนหลักแล้ว ที่ผ่านมานะครับจัดซื้อไป นะครับ ถ้าด้วยราคานี้นะฮะจัดซื้อไปแล้ว 18.5 ล้านโดสนะครับ ถ้าคิดในราคา 512.50 บาทก็คือใช้ภาษีของประชาชนไปแล้วกว่า 10,000 ล้านบาท ถ้ายังจะจัดซื้ออีกนะครับ 10.9 ล้านโดสตามข่าวคือต้องใช้อีก 6,000 กว่าล้าน และถ้าเกิดยอมให้รัฐบาลนี้ซื้ออีก 28 ล้านโดสนะครับ ตามแผนการจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้จ่ายอีก 15,000 ล้านเป็นอย่างน้อย กับวัคซีนที่มีข้อติติงมีข้อท้วงติงจากสมาคมทางการแพทย์ นะครับจากผู้เชี่ยวชาญมากมายกับเงิน 15,000 ล้านบาทถ้าจัดซื้อ 28 ล้านโดส ประชาชนมีข้อสงสัยอย่างมากครับ ดังนั้นวันนี้ผมจึง ต้องมาทวงถามนะครับสัญญานะครับแล้วก็เงื่อนไขผูกพันข้อตกลงต่างๆนะครับ ในการจัดซื้อวัคซีน AstraZeneca กับวัคซีน Sinovac จากสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับเพื่อไม่ใช่เพื่อตัวผมนะ เพื่อประชาชนนะครับได้ตรวจสอบร่วมกันนะครับและเพื่อความโปร่งใสนะครับและเป็นการยืนยันในความซื่อสัตย์สุจริตในการจัดซื้อวัคซีนของ รัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอบพระคุณครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
คือดูจากร่างสัญญาประสิทธิภาพของวัคซีนรวมถึงราคาในเบื้องต้นที่พอจะทราบเนี่ยนะมันแปลความได้ว่ามันมีความพยายามหรือว่ากระบวนการในการหาประโยชน์จากการจัดซื้อวัคซีนถ้าพูดให้ชัดอย่างนั้น มันมีความเป็นไปได้ไหมครับ
คือ ถ้าไม่มีความโปร่งใส ก็ ไปปิดข้อสงสัยนี้ของประชาชนไม่ได้ คือความโปร่งใสเท่านั้นที่จะสร้างความชัดเจนและยืนยันในความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ซื่อสัตย์สุจริตของรัฐบาล คือตราบใดปิดอย่างเงี้ย แล้ว ถามจริงฮะ ประชาชนตั้งคำถามทำไมต้องลับทำไมต้องปิดมันมีอะไรต้องปิด และผมยืนยันว่าการข้ออ้างของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับวิษณุเครืองามที่บอกว่าถ้าเปิดสัญญาแล้วนะครับ จะเป็นการผิดสัญญานะครับแล้วก็เขาจะไม่ขายให้เราอีกนะครับคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าบริษัทที่รัฐบาลไทยทำสัญญาล้วนเป็นบริษัทข้ามชาติระดับโลกทั้งสิ้น ซึ่งการทำธุรกิจและทำสัญญาของบริษัทเหล่านี้ย่อมอยู่ภายใต้บังคับหลักธรรมาภิบาลและหลักความโปร่งใสและอยู่ภายใต้บังคับกฎหมายต่อต้านการคอร์รัปชันและกฎหมายความโปร่งใสของประเทศเขาครับและเขายึดถือเรื่องนี้เป็นสำคัญดังนั้นการเปิดเผยสัญญาจึงไม่ใช่เรื่องที่แค่ทำได้แต่เป็นเรื่องที่พึงกระทำครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ก่อนที่รัฐบาลจะทำสัญญาจะมีการลงนามใน Term Sheet หรือ Binding Term Sheet ซึ่งเป็นเอกสาร ข้อตกลงและเงื่อนไขก่อนการทำสัญญา ถ้ามีประโยคตรงนั้นว่าห้ามเปิดเผยสัญญาก็ควรต้องมีประโยคนี้พร้อมเหตุผลที่อยู่ใน binding term sheet ถูกไหมฮะ อย่างน้อยๆขั้นต่ำที่สุดรัฐบาลต้องเอา term sheet ที่ระบุประโยคตรงนั้น ว่าห้ามเปิดเผยสัญญาด้วยเหตุผลกลใดมาเปิดเผยกับพี่น้องประชาชนนี่คือขั้นต่ำสุดแต่ไม่ใช่ส่งท่านรองวิษณุมาพูดโดยที่ไม่มีเอกสารอะไรมาอ้างอิงแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าเชื่อถืออีกแล้วนะครับดังนั้น ความโปร่งใสสำคัญที่สุด
พี่วิโรจน์คะวันนี้มายื่นครั้งที่สองแล้วค่ะ คิดว่าจะให้เวลากี่วันในการที่จะได้เอกสาร
อ๋อนี่คือจริงๆนะฮะผมว่าเอกสารมีอยู่แล้วก็ให้เวลา14วันนี่คือมากแล้วนะ คืออย่างนี้ณวันนี้ถามว่าสถานการณ์รุนแรงขนาดไหนตายวันละ70ตายวันละ70ผมพูดได้ง่ายแล้วกัน เหมือนกับทุกๆ3วันมีเครื่องบินตก1ลำอ่ะ สถานการณ์มันแย่ขนาดนี้เอาจินตนาการก่อนนะบางคนเห็นตัวเลข70สบคผมเรียกร้องครั้งนึงนะ ถ้าคุณจะสร้างความตระหนักให้กับประชาชนตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตคุณอย่าทำตัวเล็กๆคุณทำตัวเหมือนคนหลอกขายของอ่ะ ถ้าตัวนี้สำคัญตัวเลขผู้เสียชีวิต70กว่ารายเนี่ยคุณทำตัวใหญ่ นะเตือนให้ประชาชนรู้
เอฟเฟกต์อะ
ว่าสถานการณ์ณวันนี้ กับระบบสาธารณสุขอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้ว และ70กว่ารายคิดง่ายๆฮะคุณลองคิดจินตนาการว่าถ้าประเทศไทยเราเนี่ยทุกๆ3วันเครื่องบินตก1ลำทุกๆ3วันเครื่องบินตก1ลำเนี่ย มันแย่ขนาดไหนอะ ดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าจริงๆนะผมก็ให้เวลาท่าน ผมคิดว่าเพื่อเผื่อระบบราชการไว้ด้วยคือภายในวันที่23กรกฎาคมแต่ถ้าท่านให้ผมเร็วกว่านั้นได้ ก็ยินดีและถ้าให้ไม่ได้อย่าเนียน ทำหนังสือตอบกลับพร้อมคำชี้แจงผมมาด้วยนะครับ เพราะถ้าเป็นไปได้ ผมก็จะเอาหนังสือนั้นเนี่ยนะฮะถามกลับไปยังที่ไฟเซอร์และโมเดอร์นา ว่าสิ่งที่รัฐบาลอ้างเป็นเหตุในการไม่ เปิดเผยสัญญา บริษัทต่างชาติระดับโลกเหล่านั้น เห็นชอบด้วยหรือไม่ นะฮะก็ฝากไปถึงรัฐบาลครับ
มันมีมาตรการทางกฎหมายอื่นไหมคะที่สามารถดำเนินการให้เขาเปิดเผยข้อมูล
ก็ อ่า
ทุกวันนี้ก็ใช้มาตรการทางกฎหมายก็คือตัวพระราชบัญญัติพรบข่าวสารข้อมูลอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคือการตอบสังเกตไหมฮะว่าเขาจะตอบมาว่าอยู่ระหว่างใช่ไหม
ครับ
มันก็ยังเรียกว่าอะไรฮะคือเพื่อปกป้องตัวเองว่าเขาไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ ถูกไหมฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องตามอย่างนี้ฮะ นะฮะจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันมีข้อ บ่งชี้มากพอว่ารัฐบาลเนี้ยจงใจที่จะปิดบังอำพรางประชาชนก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ดังนี้ก็ต้องเราก็ต้องพยายามที่พิสูจน์ก่อนสร้าง ความชอบธรรมก่อนว่าเนี่ยเรายืนยันโดยเจตนาบริสุทธิ์ว่า เราตามมากี่ครั้งแล้วแล้วการที่รัฐบาลบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดเนี่ยคือชี้ชัดแล้วว่ามีเจตนาในการอำพรางหรือไม่
ถ้ายังอิดออดอิดออดไม่ได้ข้อเท็จจริงเนี่ยเราจะพิจารณาเป็น หนึ่งในเรื่องที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้ว และจริงๆผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าเกิดจะเกิดขึ้นนะฮะ จะต้องเอาเรื่องนี้เป็นหลักแล้ว แล้วก็คิดว่าเพราะว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่า ลองคิดดูดิประเทศไทย3วันเครื่องบินตกลำหนึ่งสภาพจำนวนคนเสียชีวิตเหมือน3วันเครื่องบินตก แล้ววันนี้รัฐมนตรีว่าการมากระทรวงมหาดไทยไปไหนทั้งที่โรงพยาบาลโรงงานหมิงตี้ระเบิดเป็นไง ไม่มีเลยแล้วก็แล้วใครหายไปไหนแล้วตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปไหน ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมไปไหน นายกรัฐมนตรี นะฮะสั่งการอะไรที่บ้านนกยกเว้นทำฉากสวยๆอยู่ข้างหลัง คือผมคิดว่าวันนี้ประชาชน มัน เกินทนอะนะแล้วผมถามจริงๆนะ สภาพวันนี้ที่วัดพระศรีฮะ ตามโรงพยาบาลที่ประชาชนต้องไปนอนรอคิวตรวจแล้วคุณดูสื่อ วิดีโอคลิปที่รัฐบาลสิงคโปร์ทำไหม ที่ less test less trace less vaccinated คืออะไรฮะ แล้ว less test คืออะไรเขาส่งชุดตรวจไปให้ประชาชนตรวจที่บ้านได้ ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ทำไมฮะ Rapid Antigen Test ที่ให้ประชาชนตรวจตัวเองเนี่ย ทำไมถึงไม่อนุญาต Home Isolation ที่บวกพ่วงด้วย Telemed ที่จ่ายยาให้เขาไปที่บ้าน
ล่าสุดมีมติให้ใช้ได้แล้วเนี่ยฮะ
แต่ยังไม่เห็น Telemed นะ
อ๋อ
คือยืนยันนะครับคุณล็อกดาวน์อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ตรวจเชิงรุกไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจได้อย่างกว้างขวางคุณไม่สามารถแยกผู้ติดเชื้อออกจากประชาชนและพื้นที่สาธารณะได้ และสภาพจะเป็นอย่างนี้ ผมติดเชื้อสมมติผมโชคดี ผมไปอยู่14วันผมกลับมาผมกะว่าจะเจอพี่น้องเจอครอบครัวเจอคนที่ผมรักปรากฏผมไม่เจอนะฮะผมถามว่าทำไม อ๋อ ภรรยาผมเขาติดละ คือเหมือนเวียนเทียนกันไปนะภาพไหมผมติดผมกลับมาภรรยาเข้าโรงพยาบาล นะพอภรรยากลับมาปุ๊บอ้าวน้องชายผมเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วครอบครัวจะไม่ครบกันสักที ถ้าเกิดคุณไม่ ตรวจเชิงรุกไม่ยอมให้ประชาชนเข้าถึงชุดตรวจอย่างกว้างขวางแล้วคุณยังปล่อยให้ประชาชนต้องนอนในริมฟุตบาทนอนริมกำแพงวัด ต้องไปนอนค้างคืนเพื่อรอตรวจ มีประเทศไหนในโลกเขาทำแบบนี้ ถูกไหม เขามีสิทธิ์ที่จะรู้อย่างน้อยเขาพอเขารู้ปั๊บ ทำไงฮะเขาก็ได้กันตัวเองถ้ามี home isolation คุณมี telemed ในการดูแลเรื่องอาหารดูแลเรื่องยาเขา ถ้ายกเว้นว่าถ้าเขาเนี่ยไม่สามารถแยกตัวเองจริงๆเพราะว่าเขาต้องอยู่ร่วมกันกับครอบครัวก็ค่อยจัดหาเตียงให้เขา และทำไงฮะพยายามทำให้เตียงในโรงพยาบาลหรือเตียงที่มีอยู่รองรับกับผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางหนักและก็วิกฤตเพื่อลดภาระของคุณหมอลง และที่คุณหมอบอกนะฮะว่ามียาอยู่3ชนิดนะครับที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจที่ทำให้ผู้ป่วยหลับสบาย นะก็บอกว่าคุณหมอแจ้งผมมาว่า เหมือนกับสต็อกค่อนข้างมีอยู่จำกัดแล้ว นะ3ตัวผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้างนะก็มีตัวหนึ่งคือนิมเบ็กซ์นะครับมี โปรโพฟอลนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะครับนะมิดาโซแลมสิสามตัวนี้นะครับก็เรียกร้องไปทางรัฐบาลว่าช่วยดูสต็อกให้ดีและไม่ต้องให้บอกทุกตัวไหนๆดูแล้วก็ดูสต็อกออกซิเจนด้วยดูสต็อกยาฟาวิพิราเวียด้วยและยาอื่นๆเรมเดซิเวียและอื่นๆซึ่งผมว่าคุณหมอรู้ดี นะให้เพียงพอด้วยอย่าให้มีปัญหาว่ายาสต็อกยาขาดเลยนะฮะ
สั้นๆอีกนิดเดียวเรื่องวันนี้ศบคจะพิจารณามาตรการล็อกดาวน์คือจะเข้มมากเข้มน้อยแนวทางที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็กระทบประชาชน
ครับ
ให้น้อยที่สุดเนี่ยเป็นยังไงสั้นๆนิดเดียว
คือล็อกดาวน์ต้องมาพร้อมกับการเยียวยาถ้าล็อกดาวน์แล้วคุณไม่เยียวยาอย่างสมเหตุสมผล เยียวยาไม่ทั่วถึงเยียวยาไม่ทั่วหน้าประชาชนก็ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนดังนั้น ล็อกต้องมาพร้อมเยียวยานี่สำคัญนี่คือลำดับที่หนึ่งก่อนลำดับที่สองคือถ้าคุณล็อกคุณต้องล็อกให้เข้มงวด ถ้าคุณเยียวยา มากเพียงพอสมเหตุประชาชนพร้อมให้ความร่วมมือเพราะวันนี้3วันเครื่องบินตก1ลำที่ผมบอกเนี่ยมันรุนแรงแล้ว และถ้าคุณเยียวยาเพียงพอเนี่ยมันจะสามารถที่จะควบคุมการระบาดได้แต่อย่างไรก็ตามต้องมาพร้อมกับอะไรฮะ การตรวจเชิงรุกการให้ประชาชนเข้าถึงชุดตรวจนะครับอย่างกว้างขวางเพื่อกันตัวเองออกมาและมี home isolation บวก telemed นะ แล้วก็ทำให้ แล้วก็พยายามที่จะดึงเอาผู้ป่วยที่ไม่มีอาการที่ยังพักอยู่ในตัวรักษาพยาบาลอยู่เนี่ย ให้ ถ้าเขาอยู่คนเดียวได้ก็ให้ไปรักษาตัวต่อที่บ้านผ่านระบบ telemed และเพื่อเคลียร์เตียงเนี่ยนะครับให้สำหรับผู้ป่วยเนี่ยที่มีอาการหนัก เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณปล่อยให้สภาพประชาชนรอผลรอตรวจรอผลตรวจรอ อาการหนักแล้วอาการวิกฤตแล้วหมอก็ตึงมือ overload เจอทั้งจำนวนเจอทั้งอาการที่หนัก ล่าสุดในไลน์ของคุณหมอมีการแชร์แล้วนะครับว่าจำเป็นต้องเลือกนะครับ คนไข้บางคน ไม่ไหวก็ต้องไม่ทำ CPR แล้วนะครับ เรื่องนี้ผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเพราะหมอตึงมือมากแล้วครับเพราะหนึ่งคนดูแลคนไข้วิกฤตหลายคนก็ต้องเลือกแล้วครับ นี่คือสภาพและที่สำคัญที่สุดที่บอกฮะ ที่ต้องหาวัคซีนที่มีคุณภาพมาฉีดให้คุณหมอเพราะอะไรฮะ ไปดูสภาพโรงพยาบาลราชวิถี แม้ว่าจะไม่เป็นข่าวแต่ถ้าเกิดใครตามโซเชียลจะรู้ดีว่าป้อมแตกแล้ว มีคุณหมอมีพยาบาลที่ทยอย ติดเชื้อเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะแล้วเราสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์แบบนี้
ได้
แล้วพวกเขาคือขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขอะ
ครับ
ตรงนั้นดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าการที่เขาฉีด booster หรือเข็มที่3เนี่ยไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวผมยืนยัน นะเป็นการทำให้เขามีความปลอดภัยในการทำงาน นะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยื่นเลยนะพี่
นะฮะ ขอบคุณครับ
โดนเดินไหนนะ
ฮะ ต้องเดินใหม่ด้วยฮะอ่าฮะ เดี๋ยวผมเดินแล้วนะ
ขออนุญาตนิดนึง
ครับ
โอเค
นะฮะ ก็ยื่นสื่อถึงทางคุณหมอนครนะครับ
ได้
นี่ครับก็ฝากทำหนังสือแต่ผมต้องส่งบัญชีนะ
ลงไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย 9
วันนี้วันที่9นะคะเดี๋ยวเป็น
9 กค
9 กรกฎาคมค่ะ
64นะครับ หน่วยงาน ครับผม ได้ครับเดี๋ยวต้องประทับรับให้ผมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ต้องถ่ายสำเนาให้ผม
เอาแค่ตัวที่ประทับรับแค่นั้นใช่ไหมคะ
ครับผม